สวัสดีค่ะ ชาวราศีพิจิกทุกท่านนะคะ สวัสดีชาวสองนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเรานะคะ วันนี้นะคะจะมาเปิดไพ่ดูดวงนะคะ พลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพิจิกนะคะ ในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะคะ ปี 2563 นะคะ เป็นอย่างไรบ้างพลังงานความรักความสัมพันธ์ของคุณ นกเปิดไพ่แบบศาสตร์ตะวันตกสามารถดูควบคู่กันได้ทั้งลัคนาและราศีนะคะ แล้วก็เป็นการเปิดไพ่แบบโดยรวมนะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะ เราดูไว้เป็นไกด์ไลน์นะคะ พลังงานของคุณนะคะ ชาวราศีพิจิก 3 ถ้วย ควีนถือเหรียญ The Tower นะคะ เหมือนคุณยังคิดถึงใครสักคนหนึ่งอยู่นะคะ คิดถึงยังไม่ปล่อยไม่วางนะคะ ความรู้สึกที่มีให้กับเขา แต่ถามว่าคุณทำอะไรไหม คุณก็ไม่ทำนะคะ คุณก็อยู่ของคุณเก็บเนื้อเก็บตัวนะคะ อยากพบอยากเจอกับเขานะคะ คุณอาจจะมีปัญหาทะเลาะกันอย่างหนัก หรือว่ามีการจบการพังกันไปนะคะ ในช่วงนี้คุณอาจจะมีการได้เจอเพื่อนของคุณนะคะ ได้ออกมาสังสรรค์บ้างนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่เหงาไม่คิดมากกันนะ ขอดูความสัมพันธ์ของคุณหน่อยค่ะ ความสัมพันธ์ของชาวราศีพิจิกนะคะ เป็นสเตรนจ์ขึ้นมานะ เด็กถือดาบ สามดาบนะคะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุดิน พฤษภกันมังกร หรือชาวราศีสิงห์นะคะ หรือชาวธาตุลม เมถุนตุลกุมนะคะ สามดาบขึ้นมา คุณอาจจะเจอความสัมพันธ์ที่เขาอาจจะเด็กกว่าคุณ คุณเด็กกว่าเขา หรือความสัมพันธ์ที่ไปไปกลับกลับนะคะ ความสัมพันธ์ที่ คุณมีความต่างกันมากๆ แต่คุณก็รู้สึกผูกพันกับเขานะคะ เจอกับความสัมพันธ์ที่ทำร้ายจิตใจ อาจจะเจอรักสามเศร้า หรือว่ามีการแทรกแซงในความสัมพันธ์นะคะ ความสัมพันธ์ของคุณนะ ขอดูว่าเขาเป็นยังไงบ้างคะ เขาของคุณนะคะ ชาวราศีพิจิกนะ เขาอาจจะเป็นชาวราศีพฤษภนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่เด็กกว่าคุณ หรือมีใบหน้าที่เด็กกว่าวัยก็ได้ คนเด่นคนดัง คนมีชื่อเสียง มีคนที่รู้จักเยอะก็ได้นะคะ เขาเป็นอย่างไรบ้างในช่วงนี้เหมือนเขาก็ ใช้ชีวิตของเขานะคะ แล้วก็มีการคิดพิจารณา มีการตัดสินใจหรือว่าคิดถึงเกี่ยวกับเรื่องศีลธรรม ด้วยนะคะ ความถูกต้องด้วยนะ เขาเหมือนยังอยาก เขากำลังคิดและตัดสินใจอยากจะให้โอกาสหรือปลุกความสัมพันธ์บางอย่าง กับคนที่เขารักนะคะ คนที่เขารัก อยากจะปลุกความสัมพันธ์ที่มันมีการจบการพังกันไปแล้วให้มันฟื้นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ ณ ตอนนี้นะ เขากำลังพิจารณาอยู่นะคะขอดูว่าเขารู้สึกยังไง ขอดูว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะมีสี่ไม้ หนึ่งถ้วยนะคะแล้วก็มีควีนถือดาบนะ เขารู้สึกยังไงกับคุณเหมือนเขา รู้สึกดีอะค่ะที่มีคุณนะคะเขาแฮปปี้นะเขายังรู้สึกดีๆกับคุณแล้วเหมือน ยังอยากขอโอกาสจากคุณยังรักคุณ อยากให้โอกาสความสัมพันธ์นี้นะคะแต่เขาอะ ค่อนข้างนิ่งเฉยนะคะ นิ่งเฉยไม่ทำอะไรนะคะเขากำลังคิดตัดสินใจอยู่ว่าจะเอายังไงนะคะ6เหรียญในความสัมพันธ์อาจจะมีการให้การรับในความสัมพันธ์ที่ไม่เท่ากันนะคะ มีคนนึงก็ให้ให้ให้ในความรู้สึกก็ได้นะคะที่มันมากกว่านะ เขากำลังคิดตัดสินใจอยู่ก็ได้ว่าเอ๊ะจะทำยังไงเขาชั่งใจอยู่นะคะ ว่าจะ เหมือนกับ จะเข้าไปขอโอกาสจากคุณดีไหมอะไรประมาณนี้นะคะ2เหรียญเดทนะคะถ้าคุณมีการจบกันไป นะ เนี่ย คุณอาจจะคุยกับชาวราศีพิจิกด้วยกันก็ได้หรือชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะ เขาก็จะ เข้าไปขอโอกาสจากคุณนะคะ ขอดูว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในช่วงเดือนนี้ค่ะ10เหรียญ The Emperor นะคุณอาจจะคุยกับชาวราศีเมษหรือชาวราศีมีนนะคะ ก็สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณชาวราศีพิจิกในช่วงเดือนนี้ คิดถึง มีคนคิดถึงคุณแน่นอนอาจจะมีคนส่องคุณอยู่นะคะในช่วงเดือนนี้มีคนส่องคุณ คุณจะมีความวิตกกังวลนะคะคิดมากนะคะในช่วงเดือนนี้คิดถึงใครสักคนหนึ่งที่อาจจะเป็น คนไกลชาวต่างชาติหรือคนที่ ทำงานเกี่ยวกับการเมืองหรือว่าทำธุรกิจส่วนตัวหรือเป็น ราชการอะไรอย่างนี้ก็ได้ทหารตำรวจนะ คุณก็มีการส่องเขามีการส่องกันเกิดขึ้นแต่ส่องแล้วก็คิดถึงนะคะสิ่งที่จะเกิดขึ้นในช่วงนี้มีการส่องกัน คิดถึงกันแต่ก็คิดมากแต่ไม่ทำอะไรนะคะไม่ทำอะไร ทีนี้เรามาดูว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ของชาวราศีพิจิกนะคะ2เหรียญ1ไม้ แนวโน้มเป็นยังไงคะ4เหรียญ ลังเลค่ะลังเลที่จะให้โอกาสกันคือต่างคนต่างส่องกันนะอย่างที่บอกก็คือลังเลอยากจะกลับมาในความสัมพันธ์ ก็ยังมีความลังเลแต่สุดท้ายน่าจะมีการกลับมาให้โอกาสกันในความสัมพันธ์นะคะ4เหรียญ สี่เหรียญโอเคยังอยากจะมีกันและกันไว้อยู่นะคะก็จะมีการติดต่อสื่อสารพูดคุยกันในช่วงเดือนนี้นะ ก็มีการให้โอกาสการขอโอกาสการพูดคุยกันมีการหันหน้าเข้ามาคุยกัน มากยิ่งขึ้นได้เคลียร์ได้คุยกันมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่การกลับมาครั้งนี้นะคะของคุณกับเขาไม่รู้ว่าใครจะเป็นฝ่ายที่อยากจะกักอีกฝ่ายหนึ่งไว้มากกว่านะคะ โอเคทีนี้เรามาดูคนโสดกันหน่อยค่ะคนโสดชาวราศีพิจิกนะคะ คิงถือเหรียญสี่ถ้วยแล้วก็มีไนท์ถือไม้นะคะ คนโสดในช่วงนี้คุณโฟกัสในเรื่องของการงานการเงิน ความมั่นคงของคุณทางการเงินนะ มีคนเข้าหาคุณแต่คุณยังรู้สึกไม่ถูกใจคุณก็เลยโฟกัสเรื่องงานไปเลยค่ะ นะคนเข้ามาหลายคนนะแต่คุณยังรู้สึกว่าโอเคยังไม่ถูกใจสักเท่าไหร่หรือคุณยังยึดติดกับอะไรบางอย่างที่ยังติดอยู่ในใจคุณ ยังติดอยู่ในใจคุณหรือเขาอาจจะเป็นชาวธาตุไฟหรือคนไกลก็ได้นะคะคนที่คุณยังไม่ปล่อยความรู้สึกจากเขานะคะคนโสด ขอดูการงานหน่อยค่ะการงานของคุณเป็นยังไงบ้างเป็นเด็กถือไม้ขึ้นมา การงานของคุณได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ เริ่มต้นงานใหม่โปรเจกต์ใหม่ๆการงานค่อนข้างดีมีเป้าหมายมากยิ่งขึ้นนะคะ การเงินเป็น5ไม้นะคะก็อาจจะมี ความขัดแย้งมีปัญหาหรือมีอุปสรรคนะคะในช่วงนี้ก็ต้องให้ระวังนะคะ แล้วก็สุขภาพ5ดาบต้องระวังในเรื่องของ สุขภาพนะคะ อาจจะ เจ็บป่วยนะคะหรือเครียดหรือว่าเกี่ยวกับ ความคิดมากอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ5ดาบนะ ค่ะสุขภาพก็เกี่ยวกับช่วงหลังนะคะ ปวดแขนปวดหลังอะไรอย่างนี้นะคะก็อาจจะเกี่ยวกับการทำงานอะไรอย่างนี้นะคะก็ขอให้ดูแลสุขภาพกันด้วยเนาะ ค่ะก็ประมาณนี้เลยนะคะชาวราศีพิจิกนะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้เนาะก็ขอบคุณนะคะทุกการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะแล้วก็ ทุกคอมเมนต์เลยนะคะที่เป็นกำลังใจให้กับนกนกก็อ่านทุกคอมเมนต์เลยนะคะขอบคุณมากๆนะ ช่วงนี้นะคะอากาศเริ่มเย็นแล้วดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ